สรุปข่าวสารแมนยูประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ วารานลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้ว โดยราฟาเอล วารานเดินทางมาที่แคริงตันและดูท่าทางมีความสุขกับการลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม โดยเขากล่าวผ่านเว็บไซต์สโมสรว่า ผมมีความสุขมากๆที่ได้เริ่มต้นใหม่ในเส้นทางชีวิตการค้าแข้ง เวลานี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่ผมสมควรจะย้ายมาที่ยูไนเต็ด ผมมีไอดอลอยู่ที่สโมสรแห่งนี้นั่นก็คือเนมันยามาติชและลีโอเฟอร์ดินานด์ จริงๆก็มีคริสเตียโนโรนัลโด ไลอันกิก รวมทั้งเดวิดเบ็คแฮมด้วยนะ แถมมีผู้เล่นชุดหลักที่ดีอย่างลุคชอและแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่เล่นร่วมกันในทีมชาติอังกฤษ และที่สำคัญมีพอล ป็อกบาด้วย เราทั้งสองคนรู้จักกันเป็นอย่างดี โดยทั้งผมและเขาพร้อมที่จะทำงานอย่างหนักเพื่อให้สโมสรแห่งนี้คว้าถ้วยรางวัลกลับมาสู่สโมสร เปเอสเชล่อใจป็อกบาเอาใหม่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ข่าวจาก The Independent รายงานว่า ปารีสแซงต์แชร์แมงพร้อมเสนอเงินจำนวน ห้าแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็นค่าเหนื่อยให้พอล ป็อกบา หากกองกลางชาวฝรั่งเศสย้ายไปร่วมถิ่นสปาร์คเดอะแปงในซัมเมอร์หน้าแบบฟรีๆ โดยพอป็อกบาเหลือสัญญากับแมนยูไนเต็ดเป็นฤดูกาลสุดท้ายแต่ยังไม่ยอมต่อสัญญา ผีสนใจปาเป้มาตาซาดาวรุ่งของเมส ข่าวจาก Sky Sport รายงานว่าแมนยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีของเมส ซึ่งตอนนี้ประธานสโมสรของเมสเดินทางมาที่อังกฤษและมีการพูดคุยกับแมนยูไนเต็ด เชลซี รวมทั้งแมนซิตี้ ซึ่งตำแหน่งที่ปาเป้ถนัดนั้นคือมิดฟิลด์ตัวรับแถมยังเล่นเกมรุกได้ดีอีกด้วย ซึ่งเขามีค่าตัวราว สี่สิบ ล้านยูโร ดิมาเรียพูดถึงเมสซี่และโรนัลโด โดยปีกชาวอาร์เจนตินาได้ให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์สโมสรเปเอสเชว่า ทั้งปริมาณและคุณภาพนักเตะที่เปเอสเชนั้นมันพิเศษจริงๆ เรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับในสโมสร นักเตะชั้นยอดก็ต้องอยากอยู่กับนักเตะที่ดีที่สุด เชื่อผมสิว่าคริสเตียโนโรนัลโดก็อยากจะย้ายมาที่เปเอสเชแห่งนี้ แฟนผีเตรียมเฮคาวานี่กลับมาซ้อมวันอังคารนี้ ข่าวจากโจนาธานเชเรเกอร์รายงานว่าเอดิสันคาวานี่จะกลับมาลงซ้อมกับแมนยูไนเต็ดได้ในเย็นวันอังคารนี้ ส่วนเขาจะมีชื่อพบกับเซาท์แฮมป์ตันในวันอาทิตย์นี้หรือไม่แฟนผีก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะจ๊ะ If you are Red Devil we are friend and family ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกัน สโลแกนของช่องที่บ่งบอกความเป็นพลพรรคปีศาจแดงอย่างเต็มตัว วันนี้มีมาให้สะสมกันแล้วกับแก้วเยติคุณภาพพรีเมียมราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท และแก้วกาแฟดีไซน์คลาสสิกเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท และพิเศษถ้าซื้อแก้วกาแฟบวกแก้วเยติแพ็คคู่เพียง สี่ร้อยห้าสิบ เท่านั้น สั่งซื้อได้ที่เพจของช่องได้เลยครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้าฝากกด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ เด็กผี